ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะกสิพามาตามต่อขอโชคขอลาภอยู่ ดงภูดินเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มากันครบทีมเนาะค่ะ มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม อัมพลชาแนล พอท่องแลคนเดิมเนาะค่ะแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยไปค่ะไปพอกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ ลมแห้ง ไว้
ลมแห้งฝนก็สิมา
เนาะค่ะ
เอาไหนเอาไปขอครับ
เอา ค่ะโอ้ยโอ้ยคือมีลมแบบนี้เอาไปไปไปน้องอามไป
เอาวิน ลมแห้ง
ไปมื้อนี้ก็มานำกันครบทีมเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ลมแรง
ว้ายไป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 
อุ้ยลมแรงอย่างแรงท่านผู้ชม
เอามาหอดคือลมจังสี่หั่น
มาถึงลมลมแรงมาก
ไป
วันนี้มากัน คน Channel ป้าต๋อย
บรรยากาศก็เป็นแบบนี้
หื
คนมีเซนต์มาคนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นลมลมหยุดหยุด
เอา
เอ้าลมหยุด
เอาคือหยุด
พ่อลมหยุดเอง หันมือว่างแห้งเลยโอ้โหยังให้ลม
โอ้ หยุดชะงักเลยแหม
ปาปา
ไป
เข้าไปขอมังเกาเนาะ
แมน ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภ งวดที่แล้วเลขธูปเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเขาเจ็ดสอง เลขธูปเขา แม่นค่ะ
โอ้ครับท่านผู้ชมเลขเขาเรียกงวดที่แล้ว
เอา เอาเซียมซี่บอก
อืม
โอ้ย
เฮ้ย ยัง
อิหยัง
ว่าเพลงจัง
ฮะ
ตาฝาดว่ะ
นุบาลตาฝาด
อิหยัง
ตกใจ
ตาฝาด
ตาฝาด
ต้นนี้ตัวหมอทำมานี่ ถึงไม่นะครับเด้อ
ว้าย นักวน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 คือจังผมลอย
เอา บอกคือจังเห็นแสงอีหยังวาบวาบ
นี่แต่
ฮะ
เอาสิเอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอยุงหลังกัน
ตาฝาดบ่
ตาฝาดวะหรือว่าอีอย่างมันลอยเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นหรือว่าเป็นหรือว่าเป็นเป็นเป็นไม้แบบนี้หรือเปล่าหรือหรือมันลอย
ตาฝาดมันล่มไหม เออ
หรือว่าอีอย่าง
ดูหูเลย
บ่หนามีอย่างนะ
อืม เอาไปกวดไปกวดไปกวด
หูบ่ได้เด้เดี๋ยวมาแล้ว โอ้ยบ่ได้กวดเด้นี่
หืม
ก็
ปวดเฮ้ยอะไรข้างหลังเสียง
หาไม้ไปกวดจังหวัด
หืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อ
เสียงข้างหลัง
ต้องขอโชคขอลาภ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เจ้าแม่เจ้าพ่อดงผู้ดินผู้ศักดิ์สิทธิ์
ตาฝาดป่ะน้องอัน
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ
แมนแมนแมน
ค่ะไปเนาะค่ะไปขอโชคขอลาภ
อย่าตื่นอย่าถ่วงทีมงานของ
เป็นงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะ
ผู้ขา มามาขอโชคขอลาภ กับเพิ่นนะครับเนาะ
ผมไม่มีอะไรมันน่าจะเป็น
งวดประจำวันที่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหก
พัดเนาะก็ไม่มีอะไรท่านผู้ชม
นะครับเนาะ
อาจจะไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
เนาะค่ะเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
เราไม่เป็นไร
ลมแห้งเนาะ
ก็สงสัยว่ามีอย่าง
ตัวยาน
หืม
บ่ได้เด้
สงสัยว่ามีอย่าง
อืม
เธออย่าไปที่ที่ทัวเธอเคยเจอที่มันนี่
เออ แมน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 บ่มีอย่างหรอก
นะครับมา
คิดแค่ว่าบ่มีอย่าง
แต่ว่า
เดี๋ยวครับลุงมาพ่นชาแนล
เอาวิน อาจจะบ่มีอย่างหรอกอาจจะเป็นลมพัดหรือเปล่าเออ
แมนมันล่มไหม
บ่มีอย่าง
โอ้ย
ไม่อย่าง
โอ้ย
ไม่เหยียบตีน
ไม่หยังมาต่อขา
โอ้ยมานำกันไม่เหยียบกันนะสินะ
โอ้ย เฮ้อ ตกใจเหรอเนาะ
ยกตัวเลยครับ
โอ้ย
มันมาต่อขากันเดี๋ยวเห็นขาได้เหรอเว้ยเนาะ
อืม ต่อขาเนาะเหรอ
เออนี่ไหม
ฮะ
งวดที่แล้ว
ต่อขากัน
ไปยังคือเก่าค่ะ
คันมันคันเนี่ย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภ
แมนแมนแมนครับผม เออมันกำลังทำความสะอาดกันผสมกัน
กับเจ้าพ่อดงภูดินค่ะไปเนาะค่ะ
นี่ครับศาลเจ้าพ่อดงภูริครับผมนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกทุกเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผมท่านผู้ชม
สี่ช่องห้าช่องครับ
แมนครับท่านผู้ชมนะครับ
เราต้องรายงานตัวทีเดียวเลย
ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เรามาตามต่อนะครับของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้สองพันห้าร้อย หกสิบหกนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็มาที่ศาลเจ้าพ่อดงโพดินงวดที่แล้วมาขอโชคขอลาภที่นี่ได้เลข ซี เอ็ม ซี มาเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมนะเข้ามาเต็มๆนะครับงวดนี้มาตามต่อนะครับผมนะ เพราะว่ามากันพ่อทองแหล่คนเดิมอัมพลชาแนลหนุ่มอัมพลเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์มาวินชาแนลนะครับ อ่า เดี๋ยวขอโชคขอลาภกัน คือว่าเป็นเป็นหุบเย็นๆนะมือนะ
แม่น
เย็นๆอากาศลมเดินดีภูคงสีบ่ออันนี้ก็เข้าเนาะ
เย็นสบาย
เนี่ยขอโชคขอลาภกัน
คิดว่าจะต้องได้โชคใหญ่อย่างแน่นอน คืองวดที่ผ่านมาเลย
มั่นใจว่า มั่นใจว่าว่าต้องเข้าอยู่แล้ว
แม่น
เข้าเข้าเข้ากลับ โอ้
งามไม่ร่วง
ไม่โลนท่านผู้ชมครับ ไปไป โอเค
ลง
ช่วงนี้ร่มแห้งเลยนะ
อืม
ฝนตก
ฝนจะตกนะครับ ก็มันก็ไม่มีบักบกนะมันก็ไม่มันก็ไม่ร่วงนะท่านผู้ชม แต่เราได้ยินเสียงฟ้าร้อง
ฝนที่ตกบกบกสีล้น
อืม
คือมาขอเที่ยวนี้ฟ้าร้องแม้แต่ฟ้าก็ยังรับรู้ว่า
ครับ
ทีมงานของ
ฮะน่ากลัวได้ยินเหมือนได้ยินคนเสียงตึบตึบใส่น้องอวินตึบใส่ดิ
โอ้ยบ่เลยเลยเขาเรียน
เสียงตึบใส่ดิ
อากาศเป็นเย็นๆเป็น
อ่าจุดถูกไปอ่าส่งจิตส่งหยังมาเลยครับนะท่านผู้ชมมาขอพร้อมกัน
เป็นขนลุกยังไงครับ
ลงมือไปลงมือไป
เย็นๆนะพ่อ
เนียนนี่แหละเนี่ยกลางคืนมันก็ดึกสมาธิจังซี่ล่ะ
อ้าว
คือยังเขาเว้นดอก
อีเวอร์
จะวางไว้อีเวอร์
อีเวอร์เตย
อีเวอร์นั่นเป็นเตยต้น
อืมนักวันมานะครับท่านผู้ชมมากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภไปน้ำกันนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยววันนี้วันนี้เอาบทมีหน้าไม่อ่าน
อีมีนาใช่ไหม
บ่ไหว้พระเดี๋ยวเดี๋ยวเออจังหวะบ่บ่มันอย่าน้ำเลย
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ตั้งนะโมกัน
น้ำมันกันเด้อ
อ่ะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยา
นะ
อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
สารเฉพาะดงผู้ดินเด้อผู้ขาลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวิ่งชาแนลฮะป้าต๋อยก็มีเส้นอามคนชาแนลของแรกคนเดิมมือนี้มากันหาคนเด้อหาเนาะ
หา
ตั้งใจมาขอโชคขอลาภงวดที่แล้วนี่เขาเต็มเต็มเจ็ดสองสองเจ็ดลูกหลานสิมาตามต่อมาขอต่อให้ เอฟ ซี เพิ่นเด้อปูสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เด้อจัดปังๆอยากอ่าลูกหลานนี่อ่ามาขอนี่ก็คือใช่ไหมล่ะอาวิน
อยากได้เลขไทยแล้ววันที่หนึ่ง
แมนครับผม
วันที่งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ดงผู้ดินคงที่เห็นเนาะผู้ขาดันโดนพากันมา
อ่ะ
มูเจ้าที่ว่าผู้ทุกข์ไข่สบายเลยครับท่านผู้ชมมือนี้ละงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกมอบประธานเลขเสี้ยมที่กับเลขถูกให้แก่ผู้ขาในหลายช่องที่มานำกันนี่เอาระบบทำจางๆเลยเนาะลุงอาม
อาวินบอกด้วย
อืมมากันนะมาวินพอได้อีก
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปพร้อมด้วยเจ้าพ่อพระผู้เจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาที่ปกปักรักษาณสถานที่ดงผู้ดินมื้อนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่อง YouTube ทั้งห้าช่องก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อขออนุญาตขอโชคขอลาภตามต่อโชคลาภไปให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านที่กำลังตกระกำลำบากกำลังรอคอยความหวังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดงผู้ดิน มื้อนี้ทีมงานก็จังได้ดนด้านมาก ฝนตกฟ้าห้อง
อืม
เดึกดื่นเที่ยงคืนบ่ได้นอนก็ย้อนว่าอยากให้เอฟ
คิดว่า อืมคนเดียว
ซีได้โชคลาภหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากขอได้ โปรดเมตตาให้ลูกหลานนี่เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้ได้โชคได้ลาภหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากให้ได้สามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยเถิด
สาธุ
ขอให้ลูกหลานสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
นะครับท่านผู้ชม มาเที่ยวนี้ก็ มาขอโชคลาภโดยการจุดธูปเสี่ยงทายพร้อมด้วยการเขย่าเซียมซี
เนี่ยครับ
อ่ะน้องบามเขย่า
เอาเดี๋ยวเส้นซี่กันนะเป็นตีให้ตัวใด
เขย่าเลย
ครับผม แบบนี้นะครับผู้ชมนะ นะครับท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาภกันด้วยการเขย่าเซียมซีวันนี้มาขอปู่แค่ สองอย่างนะครับคือเซียมซีแล้วก็เลขธูปนะครับซึ่งองตรง คอยแทบที่แนมกล้องบ่เห็นเลยไฟมันเกลี่ยมตา
อืม
เออ
มันหลายอันโหด
มันหลายอันโพด
ฝนกับสิตก
องตรงนะ ยังแนมไม่เห็นขากล้องไม่เห็นกล้องเลยว่ากล้องอยู่ตรงไหนบ้างกล้องตัวเอง นะครับ
อ่ะ
อืมไฟมันทางแห้งโพด
มันวางไฟ
เดี๋ยวเซซี่
เนี่ย อ่ะฟังฟังเด้อปูเด้อรางวัลที่หนึ่งหลดคือจังเพ่งลูกหลานที่ห้องอยู่ตอนนี้ล่ะมาวิ่งกับห้องลูกหลานกับห้อง ปัดต่อยกับที่ห้องอยู่หลักเบื้องส่ง แล้วก็ อำพ้นกับสัญญากับผมว่าที่ห้อง พอต้องเรียนอีกเพิ่นบอกว่าให้ท่องจักอาทิตย์หนึ่งก่อนจะถือห้องใด
รางวัลที่หนึ่งเลย
มาแมน ห้องยุ่นปะ
เนาะอยู่
บ่เป็นตาอันนี้ดิตกลงตาสิเปิดอะไรมันนี่ อำพ้นนี่บ่เป็นครับเป็นเป็นขาประจำคุณอยู่แล้ว
ทำมากไม่เคยอยากนอนหรอกท่านผู้ชมเลย
เป็นอย่าง
เสีย เดี๋ยวจานนั่นเสียงยังรถเหรอ
ว่าเป็นอย่างหนูเรียนไป คิดแค่ว่าอย่างนั้นพอ
เรื่องหันไปทางคุณหันมาทางนี้
ฮะ
รวมยางไก่เลย
ไม่แรกนะครับเซียมซี่ได้หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้า
เก่ามาตลอดนะ
หมายเลขเก้า
เลขเส้นที่
เก่ามาตลอดเลยนะ
เก้าติดตลอดเลย
เจ้าพ่อเจ้าแม่ดงผู้ดินให้หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้า
เก้าห
อื้อหือออกมาแล้วยังสวยงามนะครับหมายเลข
ไม้ที่สอง
หมายที่สองในหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ครับ
ร่วมกันเก้าสี่ครับท่านผู้ชม
เก้าสี่
เก้าสี่โอ้เรียกงาม
สวยนะ
ที่
จน
เก้าสี่
สองหมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชม
เก้าสี่
เป็นเก้าสี่เก้ากับหก
เขามาจากคน
ตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอา เอา นี่ใจนี่เป็นยัง
ไม่เอา
เขามาอยู่ๆก็มาถามว่าเขามาจากคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าได้ละ
หกใส่ หกกับห้า
ห้าได้ละ
เขาได้เห็นไผ เจ้าเห็นไผนี่
คือจังมีคน
เขามาหาคนเด่น
หกคน
นี่ไม่ใช่นี่
ฮะ อ้าวคือว่าจัง
นี่ต่อย
เป็นไม่สิ
ที่หาคนนะ
ห้าว่ะ
ห้า
ผู้ใดผู้ที่หา
ไม่ใช่นี่นับหก
เดี๋ยวมา
ว่ามันเห็นเจ้าเห็นนี่ตี
อ่ะ
คือบ่แม่น
หนึ่งสามสี่ห้าหก
นับไปเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า มันบ่หมีหกหรอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าต้องเป็นอีหยังได้นี่
หนึ่งสามสี่ห้า
มันบ่หนึ่ง หนึ่งสามสี่
เอา เอาหนึ่งสอง
โอ้โอ้
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวพอดับมันแห้งมาเอาเดี๋ยวคนแรงมาจากคนเลย
หนึ่งสองสามสี่
บ่แม่นให้นักคนหับหับห้องห้องใส่กันเลยพอวันหนึ่ง
เอาตัวเอาตัวแรกนะ
หนึ่ง
สอง
สาม
หก
เก้าหก
อืมจะครบอยู่เลย
ให้เก้าหก
เลขที่นี่
อีหลีเอาไม่เอาหกได้เหรอเอา
หนึ่ง
สอง
สี่
หก
อ่ะโอเคครบ
บอกท่านผู้ชม บอกเลขแล้วละถ้าเป็นแบบนี้ เอา
เดี๋ยวแม่นดอกเออ
เก้าสี่แล้ว
เอาเก้าสี่แล้วครับ
ครับผม
ไม่ที่สามนะครับท่านผู้ชม
ไม่ที่สามครับท่านผู้ชมไม่ตัดสินนี่
หมายเลขหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เรียกงามตัวนี้เนี่ย
เก้าสี่หนึ่ง
เรียกงามตัวนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักกระตบมือทำไมเนี่ย
สี่กับหนึ่ง
ไม่ใช่ที่บอกว่าผักกระตบมือไหม คือ ได้ยินยุคิดว่า อันนี้โลดกันแล้วกันบริกินยังหลายจะดิ่งๆไว้ ตรงกับฝันเป๊ะ
ผมฝันนุ่มอาม
มีสี่มีหนึ่ง
อามฝันว่าสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
สี่เป็นสี่หนึ่งกับเจ็ดเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเขาไปเรียกพูด
เนี่ย
อืม
น้ำกันอยู่
ได้ยินยังบ่
อืมมีสี่มีหนึ่งกัน
งาใหม่ล้นใส่
เราได้ยิน
ได้ยินยังบ่เนี่ย
หลังคาแห้งๆนะครับท่านผู้ชมครับ ผมกับว่าแน่ว่าเป็นงาใหม่หรือว่าเป็นอะไรนะครับ
เนี่ยแต่คิดว่าจะยางใหม่แต่พ่อแหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าคือเรามาอย่างนี้เราไม่กล้าไปทักเรื่องอย่างอื่นนะครับ นะครับผมเนาะ
อยู่หมองอยู่ในศาลาใหญ่
เนี่ย
พอแล้ว
เอาเอา
เดี๋ยวสามมา
เอาครบสาม
เอ้าครบแล้ว
ลืมกัน ลืมลืมลืม
เบิ้งเรียกถูก
นะครับเบิ้งก่อนอ่ะอาวินอาวินทำก่อนครับก่อน
มาวิน ไม่เบิดไป
เลขทูบเลขทูบได้ สองโตแล้วครับ
สองตัวแล้ว
สองโตครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ
สองตัว
ขนลุกมามาณจุดตรงนี้ท่านผู้ชมนะคือ ก็ขนลุกตลอดเลยนะครับท่านผู้ชม คือเรามาขอโชคขอลาภนะครับคือเราบางทีเนี่ยเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับมาขอโชคขอลาภปูถ้าว่าลบหลู่ปูปูคงไม่ให้เขาหรอก
แม่น
แม่นที่ว่าครับ
อืมนะครับเพื่อนให้โชคให้ลาภเขาแล้วอยากจะถามว่าที่เนี่ย เจ้าพ่อดงภูดินเนี่ยอยู่บ้านไหน ก็คือบ้านพึ่งเนาะ บ้านพึ่งอำเภออะไรนะบ้านราศีสไลด์สไลด์จังหวัดอ่าศรีสะเกษ
เออ
ก็คือมันเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดศรีสะเกษกับร้อยเอ็ดเขตติดต่อกัน
ครับ
อืม ตัวหน้าเลยเด้นี่
เนี่ยอีหลีอีหลี
บ่มีหยังเลยเด้นี่
บ่มีอย่างเลยต้นหนากับเขาเลย ท่านผู้ชมอีหลีนะครับ นะครับผม
พวกนี้ก็ดึกแฮงแล้วมัน
อ่ะอีหยังวะ อ่าใครๆนะควรใครที่ไหนมุ่ง มุ่งเสาแม่แม่แม่ ดีดีดี มาต่อยใครๆเป็นมุ่งเสาแม่ อืม
แต่ว่าคัน
เมียนเนี่ย
คันย่านบ่ได้นี่ทูบไหม้ซาซาเลยนะเพิ่น
อืม
เมียน
อืมเนาะคือนานใหม่
แม่น
อีหลีท่านผู้ชม
หมดเลย
นะครับ
อยู่แถวรถ
เมียนเมียน
แถวรถนุ่มอ่าง ดังอยู่แถวรถนุ่มอ่าง
อืมขอแต่ว่ามันทะเบียนรถบอก
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเหรอ
เจ็ดหนึ่ง
ได้ล็อกรถบน
มีแปดมีหนึ่งมีเจ็ดมีหนึ่งมีเก้า
ได้ล็อกรถบ่
เขาบอก เรื่องหลอกหรือเปล่าเขาบอก ล่มล่มให้เลยอ่ะ
อืม
ล่มให้เลย
อืม
นะครับ
มาวิ่งเบิ่งเลขถูก
เฮ้ย
อืมได้ทูบใหม่เบิดไปเนี่ย
เอาไปไว้นักวันนักวันมั้งนะ
ฝนก็สิตก
ฟ้ากะเหลี่ยม
อือเลขทูป เดี๋ยวอีกตัวหนึง
เอ้าเจ็ดสี่ดิ
สองตัวเจ็ดสี่
นะครับ เจ็ดสี่อ่ะ ตรงกันเลย
อย่าบอกเด้อตรงกับความฝันข่อย ท่านผู้ชมครับ เลขทูปมีเจ็ดมีสี่นะ
ตรงกันเลยความฝันอ่ะ
ซึ่งผมฝัน เกี่ยวกับ ปู่ฤาษีตาไฟ นะครับ
อืม
อีท่านผู้ชมขนลุกยาวๆเลย
นะครับท่านผู้ชมหนุ่มอาม ฝันเกี่ยวกับเอ่อยายแมงมุม
ฝันอีพ่อ เอา เอาตรงนะท่านผู้ชม
เลขเขายายแมงมุมอยู่
ผมจะพูดความฝันให้ฟังเลยอันนี้ผมไม่ได้พูดความฝันเรื่องปู่ฤาษีตาไฟนะ
ปู่ฤาษีตาไฟ
ผมจะเล่าความฝันซึ่งของงวดที่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังผมมาเล่าให้มาวินพ่อทองแหล่ฟัง
แม่น
เพราะอะไร ผมบอกว่าผมฝันเห็นรถตู้
อืมอืม
รถตู้ผมนี่แหละ แล้ว ฝันว่ารถตู้นี่มันติดขึ้นนั่นนะคนมันถึงไม่ได้เอาบอกว่ามันติดสเกิร์ตแล้วความฝันว่าติดสเกิร์ต
อืม
จังไหน ผู้ผู้โดยสารเขาอ่ะ ไปไปเอาไปจ้างรถเข็นนะไม่ยกรถเขาขึ้นนะ
อืม
จ้างรถเคนมายกรถนุ่มอามขามมันขามคันแท่หน้า
ขึ้นขามขามเนื่องกันแท้ได้แหละ
อืมอืมอืม
มันขามอะไรไปจ้างรถเข็นไม่ยกขึ้นมันก็เป็นเขาจะว่ามัน มันยกหนาเลย มันเป็นหนึ่งสองเจ็ดก็จะยกหนากันเป็นสองสองเจ็ดจังสิไหมเอาไปตีข้อความไปหมุนไปหมุนได้สามตัวตรงเลย
ยกหน้า แล้วก็ท่อรถนุ่มอามเท่าไหร่ก็จังๆ
หนึ่งสองเจ็ด
เอาทุกที่ตัว
สามหนึ่งสองเจ็ด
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 อืมอันนี้คือคือเริ่ม
โอ้
ไปแล้ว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 
ตาฝาดบ่
ไม่ฝาดเลย ไม่ฝาดเลย
มันคือดำดำ
ไม่ฝาดเลย
แม่นบ่ ตาฝาดบ่
บ่ฝาดบ่ฝาดบ่ฝาดเลย
พอท้องแรกก็เห็น
คนคนยางผ่านแบบ นี่จังไหนบ่เห็น
ดำ
แต่ว่าเห็น
หมู่เห็นอีหยังดำๆบ่เอาไฟกับซองมา
เห็นดำ
เห็นบ่ค่อยชัด
เอาตรง
เห็นเงางามดำๆเลยครับ
ขอโทษขออภัยด้วยนะที่เสียงดังแรงขอโทษขออภัยด้วย ขอโทษด้วย มันตกใจจริงๆไปดูจากทูบไปบ้างจากทูบเลยฝากบ้างจากทูบไปบ้างจากทูบเมียได้อ่ะหน่อยเป่าเมีย
ไปไปไป เดี๋ยวเฝ้ากลับเลย
ๆไม่วันเบิด
อีกอีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึง
เมื่อนี่เห็นกับอามบ่
บ่ฮะ
เห็นกันบ่
พอเห็นพอเห็น
ก็เห็นเป็นเงาดำๆเป็นล่างๆไหม
นี่คือเจ็ดสี่นะครับท่านผู้
พอเห็น
เห็นอยู่บ่
ชมตัวที่สามนี่
เอาเห็นไอ้ใครที่จะที่จะคนใส่ผมแหม่
ยังไม่ ไม่หมดนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับเจ็ดสาม
ที่จะควร ท่านผู้ชมไฟมันส่องตามากคือมองมันมันมองไม่ค่อยชัด ไฟมันส่องตาสุดๆเลย
ดำดำ
ไฟไฟไฟหาดวงมาได้ครับยี่หัน
ดำดำคือ
ไฟแก่
แสบตา
มันเหลียวไปจังสีแสงมันสะท้อน
ไปเดี๋ยวมาเบิ่งเลขทูปกัน
ไปเนาะค่ะไป
อีกนิดเดียว
ไปแล้วแล้วพ่อ
หืม
เป็นอีหยังวะ
ตาฝาดบ่
เลขศูนย์หมดอะคนศูนย์
ตาบ่ฝาด
น่าจะเป็นเลขเก้าครับ
บ่ได้เบาอยู่
ฝาดดิ
ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะ
สี่เก้านะครับ
ตาบ่ฝาดแล้ววิน
ฮะ
ตาบ่ฝาดมาบอกได้ตาบ่ฝาด
แม่นบ่
ตาบ่ฝาดเห็นได้หลีเห็นได้ตามตาบ่ฝาดแน่นอน
อืม
อืม
ไป
ค่ะไปเนาะค่ะไปเบิ่งเลขธูปค่ะ
มาวินเบิ่ง เดี๋ยวว่าต้องเรียกสิเบิ่งที่หลัง
แล้วก็เห็นใช้บ้องหันนี่
อืม
น่าเห็นเป็นเงาดำๆไปยังไงครับ
เอามาตาบ่ฝาดเนี่ยเห็น
ทั้งตกใจน้ำแล้วก็แสงกับซอง
เลขเซียมซี่เก้าซี่
เอาเห็นใครที่ยัง
มาก
เลขทูบ
ซ่องผมรู้สึกถึงผมไหม
เจ็ดสี่เก้าครับท่านผู้ชม
เห็นผมร้อยไหม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขโปรดใช้
เอาครับท่านผู้ชม
เลขธูปเจ็ดสี่
ผมพูดไม่ดีแล้วไม่ได้ไม่ได้
วิจารณญาณในการรับ
เก้า
นะท่านผู้ชม
ชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเจ็ดสี่เก้าหนึ่งสี่เก้า
เอาลมเลย
เดี๋ยว
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
คนตัวท่านผู้ชมไหม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ฝนตกพ่อฝนครับพี่น้อง
ไปนะครับท่านผู้ชมจะไปดูเลขธูป
อ่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไป
ฝนก็จะตกพ่อฝน
ดูเรื่องธูปก่อนว่าไป
นะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
มื่อนี้ก็มาขอตามซอยแล้วครับ กับศาลเจ้าพ่อ
นี่นะครับ
มาย่ำใดมินมันมีสิ่งอี
ดงโพดินนะครับท่านผู้ชม
เส้นหาเลขตัว
หยังที่แปลกแปลกอยู่เรื่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดสี่เก้านะครับเจ็ดกับหนึ่ง
ตกแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่าเป็นญาติห่างๆกันนะครับ
ไป
อืม
แล้วก็มีสี่
เนาะค่ะท่านผู้ชม
พ่อมาพ่อ
มีเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขถูกก่อนพ่อเฝ้าอย่าพักเลย
นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ขอให้ปังๆนะครับ
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ
ไปบ่
ที่ให้การติดตามรับชมนะครับทุกๆช่องและทุก
เจ็ดสี่เก้าติ เจ็ดสี่เก้าครับเลขถูกศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ดงผู้ดิน
ทุกช่องของทีมงานนะครับ
ไปเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มอามคนเดิม
เรื่องเกิดขึ้นได้
ฝากกดไลค์
อัมพลชาแนล
ครับท่านผู้ชมครับ
กดแชร์กด
ป้าต๋อย
วันที่
ติดตามป้า
คนมีเซน
สิบหกมิถุนายนนี่ละ
ต๋อยคนมีเส้นมาวินชาแนล
มาวินชาแนลพ่อทองแหลกคนเดิมนะครับ
มิถุนายนนี่ละ
ขอให้ท่านผู้ชม
หนุ่ม
ท่านผู้ชม
ทุกท่าน
อามคนเดิม
โชคดีเฮงๆ
คนให้โชคให้ลาภ
พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะค่ะอัมพลชาแนล
รวยๆนะครับสิบหกมิถุนายน ปีหกหก
ชีวิต
เนาะค่ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
มันไหลที่ไผ่
ไปเนาะค่ะท่านผู้
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับขอต้องเรียกคนเดิม
ชม สำหรับเลขธูปเลขเซียมซีท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ
ขอลาท่านผู้ชม เฝ้ายาพักฝนกับพ่อฝนเป็นให้โชคให้ลาภละ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นหมูยอรอรับฟันดี
ร่ำรวยรับทรัพย์ก้อนโตไปกับเจ้าพ่อดงภูดินเนาะค่ะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเดินคนแรก
เฮงๆรวยๆกันสุขูสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ไปหารับหานอนนะไป
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับหมูโจรอรับฟันดี
สวัสดีค่ะ